สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีของพวกเรานะครับ
กับกลุ่มพวกเรากลุ่มสบู่เหลวล้างโรคค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีพอสมควรนะครับที่เราจะทำอะไรเพื่อสังคมกันสักหน่อยแต่เสียดายนี่สิเราออกไปไหนไม่ได้เลยติดกับเชื้อไวรัสโควิด -19 ของเราเนี่ยจะทำยังไงกันดีนะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็ต้องหาวิธีเพื่อยับยั้งและป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ
เอ๊ะเราจะทำยังไงครับ
อ๋อ เราต้องทำสบู่เหลวล้างโรคกันค่ะ
เอ้า สบู่อะไรเนี่ยใครจะไปทำเป็นแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
ไม่ยากเลย เรามีเพื่อนๆกลุ่มจิตอาสาไง
จริงป่ะ
ใช่
โอ้ตื่นเต้นจังเลย โอ้ว้าวเดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่บีจีค่ะ
อ่าฮะบีจี
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ อุปกรณ์การทำสบู่เหลวของเรานะคะ ก็จะมีสบู่ค่ะ แล้วก็จะมีที่ขูดสบู่นะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของกลีเซอรีน แล้วก็อุปกรณ์การทำละลายสบู่เหลวค่ะ เช่นหม้อค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปดูการทำสบู่เหลวกันเลยค่ะ
เราต้องเอาสบู่ยังไงครับสบู่แบบเป็นก้อนในกล่องนี้ใช่ไหมครับเป็นก้อน แล้วก็เอาไปขูดๆเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ใช่ไหมครับขอโทษนะครับเป็นชิ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อการทำละลายสบู่ที่ดีขึ้นค่ะ
แล้วเราอ๋อ
จะได้ใช้ระยะเวลาระยะสั้นได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่ทำอย่างเงี้ยแล้วเราล้างเป็นก้อนหน่อยได้ไหม
สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่า ด้วยการที่มันเป็นก้อนใช่ไหมคะ แล้วคนอื่นที่มาใช้ต่อเรานะคะ
อืม
ก็จะเกิดการติดเชื้อต่อๆไปได้
อ๋ออุ้ย
ใช่ใช่
คุณก็ genius เหมือนกันนะเนี่ยงั้นเราไปชมการละลายกันเลยครับไปเลยได้
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะใช้ภาชนะนะคะ วางลงไปค่ะ เพื่อที่จะใส่สบู่ละลายสบู่ของเรานะคะ ค่ะ ตัด ค่ะแล้วก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อทำให้มันละลายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เราต้องคนไปเรื่อยๆนะครับ
ก็เราให้สบู่มันละลายจากข้างล่างก่อนค่ะ แล้วเราค่อยคนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อีกวิธีนึงนะคะที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือใส่สบู่ลงไปในขวดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ทำการเขย่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะคะ เพื่อให้สบู่ทำการละลายค่ะ แล้วก็เราก็จะได้สบู่เหลวมาค่ะ
ก็คือเอาใส่ขวดอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมน้ำ
ใช่ค่ะวิธีนี้
แล้วก็ shake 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 shake
แล้วทำเสร็จแล้วขวดจะออกมาเป็นแบบไหนคะ
ก็มันจะมีการที่สบู่เหลวใช่ไหมคะ แล้วฟองก็จะหายไปค่ะ แล้วเราก็จะได้เป็นสบู่ที่เป็นสบู่หนืดค่ะมาแทนค่ะ แล้วก็ใช้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ สามารถทำได้ที่บ้านเลยค่ะ
ง่ายมากเลือดตัว
เด็กๆทำได้ไม่อันตรายแน่นอนนะคะ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องน้ำชั้นที่ 4 นะคะ นี่เลยสมาชิกของเรานะคะ
อันนี้นะคะ
ตอนนี้
เราก็กำลังจะเติมสบู่เหลวของเราใส่ขวดที่มีอยู่แล้วนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นกลีเซอรีนนะคะ ที่เราจะเติมลงไปในสบู่เหลวของเราเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นของ มือนะคะ
ครับนี่ก็เป็นสบู่เหลวของห้องน้ำชาย และด้วยความที่เป็นผู้ชายคนเดียวก็คือ ฮัลโหล
ตอนนี้เรากำลังไปไหนกัน
เรากำลังจะไปเติมสบู่เหลวกันค่ะ
ไปชั้นที่ 3 กัน
ตอนนี้นะคะเราก็ทำการเติมเจล สบู่เหลวล้างมือของเราไปในขวดที่มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าขวดนี้เราได้ทำการเปิดดูแล้วนะคะ ซึ่งไม่มีสบู่เลย อันนี้ก็คือเติมแล้วนะคะ เติมให้เต็มเลยไหม
และนี่คือสบู่ห้องสุดท้ายของผู้ชาย อันนี้คือ
โอเคนะคะ ต่อไปจะเป็นห้องน้ำชั้นสุดท้ายที่เราจะวางสบู่เหลวของเราแล้วนะคะ อุ้ยเราเจอคนที่กำลังใช้ห้องน้ำอยู่เลย อาจารย์คะลองทดลองใช้สบู่เหลวที่เราทำขึ้นดู ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ดีค่ะนุ่ม
หอมไหมคะอาจารย์
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือผู้ทดลองใช้สบู่เหลวล้างมือของกลุ่มเรานะคะ
ค่ะ อ๋อขี้มือไหลออกเลยอะ เออดีมากเลยอ่ะ
เออหอมดีค่ะ กลิ่นโอเคเลย
ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกสะอาดค่ะ แล้วก็ ไม่แห้งน่าจะไม่แห้งหรอกตัวนี้
ค่ะ เพราะว่ามีกลีเซอรีนที่เติมความชุ่มชื้นให้กับมือด้วยค่ะ
ใช้แล้วก็ หอมดีค่ะ แล้วก็ไม่สาบมือ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นสบู่เหลวนะครับ
รู้สึกยังไง
ใช่
แล้วใช้เป็นยังไงถ้าบอกคันมือก็ไม่ต้องบอกนะคะ มือก็ไม่ต้องบอก
อืม เอาไม่ใช่มันหมดแล้วเหรอ ทำไมมันไม่ค่อยมีฟองเลย ก็ดีครับ ใช้แล้วมันก็ นุ่มดี
ครับผม
หอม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 
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่พาไปชมกระบวนการทำสบู่ล้างมือ แล้วก็ พาไปวางสบู่นะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนหรือเป็นสิ่งเล็กๆที่เราอยากจะทำเพื่อสังคมนะครับใช่ไหม
ค่ะสำหรับสบู่เหลวต้านภัยโควิด-19 ของเรานะคะ หลังจากที่เราได้นำสบู่ไปวางแล้ว และได้สัมภาษณ์ผู้ทดลองนะคะ ผู้ใช้มีการตอบรับว่า สบู่เหลวของเรานั้นมีความชุ่มชื่นค่ะ มีกลิ่นหอม และผู้ใช้บางท่านให้คำแนะนำที่ว่าสบู่ เหลวของเรานั้นยังมีฟองน้อยเกินไปค่ะ
คือในส่วนที่เรามีสบู่เหลวอาจจะน้อยเกินไปก็เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะผสมน้ำเยอะเกินไปหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาเติมให้ทีหลังนะครับ คือสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์แล้วก็พี่ๆแล้วก็ทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณที่อนุญาตให้ใช้วิดีโอนะครับ ขอขอบคุณณที่นี้ครับขอบคุณครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย